ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kanalab สวัสดีครับ พระยายืนชิงช้า สองคนสุดท้ายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ มีมหาอมาตย์ตรีพระยาประดิพัทธ์ภูบาล คออยู่เลณระนอง เป็นพระยายืนชิงช้า ในพระราชพิธีตรียัมปวาย และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระยายืนชิงช้าคนสุดท้ายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือมหาอมาตย์ตรีพระยาชลมาศพิจารณ์ หรือหม่อมหลวงพงษ์สนิทวงศ์ อธิบดีกรมชลประทาน ตั้งแต่โบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงรัชกาลที่สี่ การแต่งตั้งพระยายืนชิงช้า มักแต่งตั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาพลเทพ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น จนมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงมีพระราชดำริเปลี่ยนแปลงว่าเจ้าพระยาพลเทพหากจะต้องถูกแห่ทุกปี อาจทำให้ขบวนแห่ดูจืดชืด ไม่ครึกครื้นเท่าที่ควร จึงโปรดเกล้าให้บรรดาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้รับพระราชทานพานทอง เป็นพระยาพานทอง ได้มีโอกาสแห่แหน เพื่อเป็นเกียรติยศกันคนละครั้ง หมุนเวียนไปทุกปี จึงได้ยึดถือเป็นประเพณีสืบมา ในการแต่งกายของพระยายืนชิงช้านั้น กำหนดให้นุ่งผ้าเยียระบับ ซึ่งเป็นผ้าทอด้วยไหมกับทองแล่ง ส่วนวิธีการนุ่งผ้านั้นเรียกว่าบ่าวขุน คือมีชายผ้าห้อยอยู่ตรงกลางเบื้องหน้า และสวมเสื้อเยียระบับ คาดเข็มขัด สวมเสื้อคลุย และล้อมพอกเกี้ยว ซึ่งเป็นหมวกยอดแหลมคล้ายชฎา ซึ่งการโล้ชิงช้าในพระราชพิธีตรียัมปวาย จะจัดขึ้นในวันขึ้นเจ็ดค่ำเวลาเช้า และวันขึ้นเก้าค่ำเวลาบ่าย ซึ่งทั้งสองวัน พระยายืนชิงช้าจะเดินทางจากที่พักไปยังมณฑลพิธี และเสาชิงช้า โดยกระบวนแห่อิสริยยศ ในกระบวนแห่อิสริยยศของพระยายืนชิงช้านั้น มีทั้งกระบวนที่โปรดเกล้าให้เป็นกระบวนของหลวง มีกำหนด แปดร้อย คน และกระบวนที่พระยาชิงช้าแต่งเพิ่มเติม ด้วยการจัดเครื่องแห่ให้สวยงามเข้ากับหน้าที่ราชการ ซึ่งไม่มีกำหนดจำนวนคนมากน้อยเพียงเท่าใด ดังนั้น หากผู้ใดที่มีฐานะบารมีมาก จึงมักจัดกระบวนแห่อย่างเอิกกระเริกใหญ่โต ส่วนผู้ที่ไม่มีกำลังพอ ก็จัดเพียงให้ได้ราชการเท่านั้น ทันทีที่พระยายืนชิงช้า เดินทางมาถึงมณฑลพิธี ก็จะต้องส่งเครื่องสักการะไปบูชาพระผู้เป็นเจ้าในเทวสถาน หลังจากนั้นเข้านมัสการพระศรีสักยมุนีในวิหารหลวง จากนั้นพระยายืนชิงช้า นั่งบนราวไม้ไผ่หุ้มผ้าขาวในท่าไขว่ห้าง ซึ่งเปรียบเสมือนพระอิศวรทรงยืนบนพระบาทข้างเดียว บนลำตัวของพญานาค เพื่อทดสอบความแข็งแรงของโลกมนุษย์ พระยายืนชิงช้า เข้าชมนาลีวันโล้ชิงช้าจนครบสามกระดาน เมื่อเสร็จแล้ว มาถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ประทับคอยอยู่ ณ พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทโปรดเกล้าพระราชทานผลกัลปพฤกษ์สองร้อยผล พระยายืนชิงช้าถวายบังคมอีกครั้งหนึ่ง แล้วแห่กลับที่พักเป็นอันเสร็จพิธี และช่วงสำคัญในพิธีการเตรียมประวายนี้ก็คือการโล้ชิงช้า ผู้ที่จะขึ้นไปทำหน้าที่โล้ชิงช้าได้นั้น เราจะเรียกว่านาลิวัน โดยจะเลือกจากพราหมณ์หนุ่ม ซึ่งต้องมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี และมีร่างกายแข็งแรงกำยำ โดยจะต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี สำหรับแผ่นไม้กระดานที่จะใช้ในพิธีนั้น จะต้องขึงโยงลงมาจากคานบนเสาของเชือก ด้วยเชือกแปดเส้น และเชือกทั้งแปดเส้นนั้นจะต้องทำด้วยหนังวัวเผือก โดยถือเคล็ดว่าวัวเป็นพาหนะของพระอิศวร ที่แผ่นกระดานจะมีรูสำหรับร้อยเชือกแปดรู มีช่องระยะห่างเท่าๆกัน เชือกทั้งแปดเส้นนี้ นอกจากจะผูกติดกับกระดานแล้ว ยังจะช่วยยึดเหนี่ยวในขณะโยกตัวไม่ให้ร่วงหล่น ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ การโล้ชิงช้านั้นจะแบ่งออกเป็นสามช่วง เรียกว่าสามกระดาน คือกระดานเอก มีเงินรางวัลสูงสุด สิบสอง บาท กระดานโท มีเงินรางวัล สิบ บาท และกระดานตรี มีเงินรางวัล แปด บาท โดยในแต่ละกระดานจะมีนาลิวัน ขึ้นไปโล้โลดโผนถึงครั้งละสี่คน รวมสามชุด สิบสอง คน โดยเงินรางวัลจะบรรจุอยู่ในถุง ซึ่งแขวนอยู่บนหัวเสาไม้ที่ปักไว้ข้างเสาชิงช้า โดยก่อนที่นาลิวันทั้งสี่คนจะขึ้นไปโล้ชิงช้า ทุกคนจะต้องนั่งลงกราบถวายบังคมพระเจ้าอยู่หัวสามครั้ง แล้วจึงสวมหัวนาค โดยสมมุติตนว่าเป็นพญานาค เมื่อขึ้นบนแผ่นกระดานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกนาลิวันที่อยู่เบื้องล่างจะช่วยกันดึงเชือกเพื่อให้แผ่นกระดานแกว่งตัวไปมาทีละน้อย จนแรงขึ้นสูงขึ้นมากพอ ส่วนนาลิวันที่ยืนอยู่บนกระดาน เริ่มกระแทกน้ำหนัก เพื่อส่งจังหวะให้เกิดแรงเหวี่ยง จนเมื่อกระดานโยกตัวสูงขึ้นใกล้กับยอดเสาไม้ไผ่ ที่ปักเงินรางวัลเอาไว้ นาลิวันทั้งหมดที่ยืนอยู่บนกระดานจะแบ่งหน้าที่กันดังนี้ นาลิวันทั้งสามที่ยืนอยู่บนกระดานด้านหลัง จะมีหน้าที่บังคับทิศทาง โดยใช้แรงเหวี่ยงจากนาลิวันด้านล่าง เพื่อบังคับให้กระดานพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมาย คือถุงเงินรางวัลนั่นเอง ส่วนนาลิวันที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุด จะมีหน้าที่ยื่นศีรษะเพื่อใช้ปากคาบเอาเงินถุงรางวัลนั้น โดยมีกฎข้อแม้ว่าห้ามใช้มือจับถุงเงินรางวัลนั้นเป็นเด็ดขาด ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง เป็นนาทีระทึกใจ เพราะผู้ชมที่อยู่เบื้องล่างจะส่งเสียงเชียร์ลุ้นกันอย่างสนุกสนานกึกก้อง เมื่อคาบถุงเงินได้สำเร็จ ในแต่ละกระดานก็จะมีเสียงโห่ร้องแสดงอาการดีอกดีใจไปทั่วบริเวณ หลังจากโล้ชิงช้าจนครบสามกระดานแล้ว พวกนาลิวันทั้งสี่คน สามชุดสิบสองคน ก็จะไต่ลงมาด้านล่าง เพื่อกราบถวายบังคมพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้งหนึ่ง ตามพระราชประเพณี ขออนุญาตแทรกข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เสาชิงช้าหน้าวัดสุทัศน์เทพวราราม และลานหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร หรือลานคนเมือง ใกล้กับเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในพิธีการโล้ชิงช้า ในพระราชพิธีตรียัมปวาย และตรีปวายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู พิธีนี้ถือเป็นพิธีขึ้นปีใหม่ของศาสนาพราหมณ์ เป็นการรับเสด็จพระอิศวรที่เสด็จมาเยี่ยมโลกมนุษย์เป็นเวลาสิบวัน เป็นพิธีหนึ่งในพระราชพิธีสิบสองเดือน ซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์นี้นะครับ ซึ่งพิธีโล้ชิงช้านี้เป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธี มีที่มาจากคัมภีร์เฉลิมไตรภพกล่าวว่า พระอุมาเทวีทรงมีความวิตกกังวลว่าโลกกำลังจะถึงการวิบัติ พระนางจึงทรงพนันกับพระอิศวร โดยให้พญานาคขึงตนระหว่างต้นพุทราที่แม่น้ำ แล้วให้พญานาคแกว่งไกวตัว โดยมีพระอิศวรทรงยืนขาเดียวในลักษณะไขว่ห้าง เมื่อพญานาคไกวตัว เท้าพระอิศวรไม่ตกลง แสดงว่าโลกที่สร้างนั้นมีความแข็งแรงมั่นคง พระอิศวรจึงทรงชนะพนัน ดังนั้น พิธีโล้ชิงช้าจึงเปรียบเสาชิงช้าเป็นต้นพุทรา ระหว่างเสาคือแม่น้ำ นาลีวันผู้โล้ชิงช้าคือพญานาค ดังที่เห็นได้ว่า นาลีวันจะมีการสวมพญานาคไว้บนศีรษะ โดยมีพระยายืนชิงช้า นั่งไขว่ห้าง อยู่บนไม้เบญจมาศ พระราชพิธีตรียัมปวาย และการโล้ชิงช้า ได้มาสิ้นสุดลง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เนื่องด้วยในขณะนั้นบ้านเมืองไทยของเราอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และการจัดงานในแต่ละครั้งจะต้องใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเลิกพระราชประเพณีนี้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง kanalab ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์